Chevrolet Colorado ไม่น่าเชื่อปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ปรับโฉมสวยสปอร์ตดุดัน แรงม้าเพิ่มขึ้น เจ็ด แรงม้าพร้อมกับเครื่องยนต์ดูราแม็ก สองจุดแปด ลิตร พร้อมกับเกียร์ชุดใหม่ แปด สปีด เคาะราคา สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ แล้ว คิดเป็นเงินไทยราวๆ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท คนไทยเห็นแล้วเสียดายสวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ หลังจากที่โคโลราโดนะหรือว่าเชฟโรเล็กนะครับย้ายฐานจากบ้านเรากลับไปยังอเมริกานะครับรุ่นใหม่นะครับ gen ใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคนไทยเห็นแล้วร้องว้าวนะครับเพราะว่าดีไซน์ทั้งภายนอกภายในนะสปอร์ตสวยงามพร้อมกับออปชั่นใหม่นะครับแรงม้าทะลุ สองร้อย แรงม้าจากเดิม สองร้อย เพิ่มมาเป็น สองร้อยเจ็ด แรงม้าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะออปชั่นถือว่าใส่มาให้เต็มแบบสุดๆเลยดีไซน์ทรงสปอร์ตสวยหรูดุดัน เริ่มตั้งแต่การปรับโฉมดีไซน์ให้มีความหรูหราแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมโดยวางขายในบราซิลและตลาดอเมริกาใต้เคาะราคามาที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ เรอัลถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท เดี๋ยวลองมาไล่เรียงดูกันว่าดีไซน์สเปคเทียบเท่ากับกระบะในบ้านเราจะเป็นยังไงบ้าง คนไทยเห็นแล้วก็รู้สึกเสียดายแล้วก็อดใช้รุ่นนี้ ด้านการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ของ Colorado ปี สองพันยี่สิบห้า ในตลาดอเมริกาใต้ ภายนอกเฉพาะด้านหน้าจะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี ที่มีขนาดเล็กลง นอกจากนั้นฝากระโปรงหน้าและบังโคลนซ้ายขวา มีการปรับดีไซน์ใหม่ดูคล้ายคลึงกับ Colorado สเปคในอเมริกาสำหรับการปรับเปลี่ยนดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้าแบบ สอง ชั้นมาในโทนสีดำพร้อมกับโลโก้ไทยโบสีทองและแถบโครเมียมคั่นกึ่งกลางของตัวกระจังหน้า มาพร้อมกับชุดไฟหน้า Full แอล อี ดี ส่วนกันชนด้านล่างก็จะมีกันกระแทกในส่วนของห้องเครื่องสีดำขนาดใหญ่ ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ในส่วนของฝาท้ายที่เปิดประตูและชุดไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมกับการติดตั้งเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหน้าและด้านหลัง เสริมความหล่อด้วยล้ออลลอยที่ออกแบบใหม่ขนาด สิบแปด นิ้ว รัดด้วยยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารของ Chevrolet Colorado ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีความทันสมัยมากกว่ารุ่นที่ผ่านมา แผงแดชบอร์ดหน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด แปด นิ้ว รวมไปถึงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และยังมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของหน้าจอให้มีขนาดใหญ่และเชื่อมต่อกันระหว่างหน้าจอตรงกลางและหน้าจอเรือนไมล์ที่ถูกวางในลักษณะเชื่อมต่อติดกันคล้ายกับ Colorado เวอร์ชันอเมริกา รุ่นที่จำหน่ายในประเทศบราซิลปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็จะถูกปรับโฉมให้คล้ายกับรุ่นที่จำหน่ายยังอเมริกาเหนือ มาพร้อมกับ push start ระบบปรับอากาศด้วยรีโมท เบาะนั่งผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า รวมไปถึงแท่นชาร์จแบบไร้สาย หรือว่าอุปกรณ์ออปชั่นภายในมาให้อย่างครบครันไม่ขาดแม้แต่อย่างเดียวสำหรับ Colorado ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นที่จำหน่ายในบราซิลที่ไทยน่าจะเสียดายรุ่นนี้การทำตลาดในบ้านเราก็ยกเลิกไปแล้ว ในส่วนของด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มให้ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ระบบป้องกันล้อหมุนล้อฟรีการลื่น กระจายแรงเบรกรวมไปถึงเสถียรภาพการทรงตัว ป้องกันการพลิกคว่ำควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และระบบป้องกันการไหลของรถเมื่อขึ้นทางลาดชัน ก็ถือว่าระบบความปลอดภัยรุ่นนี้ก็มีมาให้อย่างครบครันก็เหมือนกับ standard ในรุ่นบ้านเราก็แบบนี้ก็มีมาให้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็น่าเสียดายเขาไม่ทำตลาดที่บ้านเราแล้ว ยังมีเพิ่มเติมอีกสำหรับระบบความปลอดภัยในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ตั้งระบบ เอ ดี เอ เอส ใหม่ประกอบด้วยการแจ้งเตือนการจราจรด้านหลังและด้านหน้า ระบบเตือนจุดบอด ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบเตือนขณะรถออกนอกเลน รวมไปถึงจุดอับสายตา แล้วก็ขณะถอยรถเลื่อนผ่าน ระบบการแจ้งเตือนเมื่อรถออกจากช่องจราจร ระบบการแจ้งเตือนแรงดันลม เป็นต้น นี่ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่ใส่มาให้อย่างครบครันสำหรับ Colorado ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ในส่วนของขุมพลังก็เป็นเครื่องยนต์ดูราแม็กขนาด สองจุดแปด ลิตร ได้รับการพัฒนากล่อง อี ซี ยู ใหม่เพิ่มกำลังมาเป็นจาก สองร้อย แรงม้าเป็น สองร้อยเจ็ด แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตร จากเดิม ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังกับชุดเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดลูกใหม่ ที่ช่วยให้มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลาเพียง เก้าจุดสี่ วินาที อีกทั้งยังช่วยให้มีการเพิ่มอัตราการสิ้นเปลืองที่น้อยลงประหยัดน้ำมันได้มากถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือดีกว่าเดิม สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย มาพร้อมกับระบบล็อกเฟืองท้ายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ บอกไว้เลยว่าเห็นออปชั่นต่างๆ แล้วอยากฟังราคาแน่นอนสำหรับ Chevrolet Colorado ปี สองพันยี่สิบห้า เวอร์ชั่นบราซิลมีให้เลือกเฉพาะตัวถัง สี่ ประตู โดยมีให้เลือก สาม เกรดได้แก่ แซด เจ็ดสิบเอ็ด แอล ที แซด และ High Country ราคาก็สงวนอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ เรอัลบราซิล หรือราวๆ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเมืองไทยก็ถือว่าราคาสูงอยู่ แต่ก็ถ้าเทียบกับออปชั่นแล้วก็ดีไซน์หน้าตาแบบใหม่นะที่ต่างไปจากรุ่นที่จำหน่ายในบ้านเราก่อนหน้านี้ถือว่ามีความดุดัน แล้วก็ความสวยงามมีความเป็นอเมริกันมากขึ้นกว่าเดิม เห็นแล้วคนไทยว้าว แล้วก็อยากจะให้กลับมาทำตลาดในบ้านเราอีกหรือไม่ แฟนๆลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่า Chevrolet Colorado ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เห็นอยู่ตอนนี้แฟนๆคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้ครับกับราคา หนึ่งจุดแปด ล้านบาทค่าตัวของเขานะครับกับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร พละกำลังทะลุ สองร้อย แรงม้าไปแล้วนะครับรุ่นนี้นะในบ้านเราก็มีเพียง Ford นะครับแล้วก็ Toyota นะที่มีแรงม้าแรงบิดนะครับทะลุ สองร้อย แรงม้านะราคา หนึ่งจุดแปด ล้านนะเทียบเท่ากับ Ford Raptor เลยนะครับสูงกว่า Hilux จี อาร์ อีกนะสำหรับ Colorado ปี สองพันยี่สิบห้า นะรุ่นที่จำหน่ายในประเทศบราซิลนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้นะครับถ้าหากว่านำเข้ามาจำหน่ายบ้านเราจะสามารถสู้กับเจ้าตลาดในบ้านเราได้หรือไม่นะครับลองคอมเมนต์กันหน่อยใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ